ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่านณัชนนท์ศรีก่อเกื้อครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฐชนนท์ศรีก่อเกื้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่ 7 อำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยตำบลไพรของอำเภอเทพา ท่านประธานครับเสาร์อาทิตย์ปกติสสจะลงพื้นที่ เมื่อวันที่ 17 วันอาทิตย์ครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับขอสไลด์หน่อยครับ สภากาแฟ ปรากฏว่าสภากาแฟที่น่าสนใจครับพูดเรื่องอะไรครับความปลอดภัยทางถนน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สมาชิก หลายคนบอกว่าเสนอสสไปดูเรื่องความปลอดภัยหน่อยผมก็ถือว่าได้โอกาสในวันนี้ท่านประธานครับนอกจากกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาบอกต้องรับผิดชอบ ในเรื่องความปลอดภัยเทศบาลอบต.ตำรวจที่มานั่งในเขาบอกว่าต้องกวดขันในเรื่องของกฎหมายจราจร สิ่งที่สำคัญครับผู้ปกครองครับต้องกวดขันบุตรหลานของท่านเพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อสรุปทั้งหมดโชคดีวันนี้ผมได้อภิปรายก็เลยฝากเจ้าหน้าที่ของกองทุนว่า วงกาแฟธรรมดาเขายังพูดถึงเรื่องนี้ครับท่านประธานสรุปนะครับวันนี้ ผลที่ไปพูดมานะครับว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนวันที่ 30 กันยา 2564 ทรัพย์สินกองทุนมี 6,120 ล้านบาท ในปี 2564 รายได้ส่วนใหญ่มาจากการประมูลทะเบียนนะครับ 1,290 ล้านบาท เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องงบดุลปี 2564 ผมจะไม่ลงในรายละเอียดแต่สิ่งที่น่าสนใจครับ รายงานการประเมินของผู้ตรวจเงินแผ่นดินไอ้นี้น่าสนใจมากข้อที่1ครับเรื่องการเร่งรัดชำระหนี้จากลูกหนี้เลขทะเบียนประมูล ท่านประธานรู้ไหมครับว่าลูกหนี้ประมูลเนี่ยบัตรที่ ทะเบียนที่ไปยื่นประมูลกันเนี่ยมีลูกหนี้ค้างจำนวนมาก 2. ต้องปรับปรุงระบบข้อมูลของลูกหนี้ให้อัปเดต 3. ทบทวนวิธีการทวงหนี้เพื่อประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือเป็นรายได้หลักในเรื่องของการประมูลข้อที่2นะครับเรื่องอนุมัติโครงการแต่ทำไม่ได้ครบทุกโครงการ ในปี 2564 นะครับปรากฏว่ากองทุนอนุมัติกรอบไปเท่าไหร่ครับ 2,900 ล้านบาท141 โครงการ แต่โครงการที่อนุมัติทำได้เท่าไหร่ครับ 2,168 ล้านบาทคิดเป็น 74.79% มีส่วนที่เหลืออยู่อีกเท่าไหร่ครับ700 กว่าล้านครับท่านประธานที่เงินยังไม่ได้ใช้ไป731 ล้านบาทคิดเป็น 25% ถือว่าเป็นตัวเลขค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นกองทุนต้องทบทวนหลักเกณฑ์ในกรอบเรื่องเวลาในการพิจารณางบประมาณให้เหมาะสมให้มีประสิทธิภาพ ถ้าเป็นการของงบประมาณประจำปีท่านครับ ถ้าท่านใช้วิธีการแบบนี้บริหารของงบประมาณประจำปีจากสภาผู้แทนราษฎรท่านโดนตัดงบครับเพราะอะไรครับเพราะโครงการท่านไม่ได้ทำเยอะมากเงินเหลือเยอะมากแต่โชคดีท่านได้เงินจากการประมูลป้าย เพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับข้อที่3ประสิทธิภาพบริหารโครงการจ่ายเงินอนุมัติโครงการค่อนข้างน้อยครับโครงการที่ดำเนินการไปนะครับในปี 2564 ก็คือ204 โครงการแค่ 59.65% ครับผมอาจจะไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุโควิดด้วยหรือเปล่าท่านช่วยชี้แจงด้วยและโครงการที่ยังไม่เสร็จในปีงบประมาณก็คืออีก127 โครงการ 37% และโครงการที่ยกเลิก 11 โครงการ 3% ท่านจะเห็นนะครับว่าบรรดาโครงการ 100% เนี่ยทำได้แค่ประมาณ 50% ส่วนที่เหลือยังไม่ได้ทำและมีการยกเลิกโครงการเพราะฉะนั้นนะครับประสิทธิผลประสิทธิภาพที่กล่าวมาทั้งหมดคือตัวชี้วัด ของตัวเลขผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากการใช้ถนนน้อยลงนี่ก็คือเป้าหมายของกองทุนที่ท่านตั้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูตัวเลขสถิติเจ็บตายบนถนนประเทศไทย ในรอบ10 ปีครับตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปี 2566 ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับปีละประมาณ 19,733 คนเกือบ 20,000 คนครับ ในระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงที่ทางกองทุนต้องไปดูในรายละเอียดนะครับว่าไอ้กลุ่มเสี่ยงที่สามารถเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตมันมีกี่กลุ่มครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือผู้ขับขี่จักรยานยนต์อันนี้ชัดเจนครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เสียชีวิตสูงมาก 74.5% ก็คือคนใช้มอเตอร์ไซค์ กลุ่มที่2ครับเป็นกลุ่มที่แปลกไอ้นี่คือตัวเลขจาก TDRI ครับ ผู้สูงวัย ปรากฏว่าผู้สูงวัยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ1 ใน 5 ของผู้เสียชีวิตทั้งประเทศครับถือว่าค่อนข้างสูงและกลุ่มสุดท้ายครับท่านประธาน คนเดินเท้าครับ เดินอยู่ข้างถนนดีๆครับตายครับท่านประธาน กลุ่มนี้เสียชีวิตท่านรู้ไหมครับ 32.99 เกือบ 33 คนต่อเดือนเฉลี่ยวันหนึ่ง1 คนครับ1 วันผ่านไปไอ้คนเดินอยู่ข้างถนนตายครับท่านประธานนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในเรื่องของอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นอยากให้กองทุนต้องไปดำเนินการไปแก้ให้ตรงจุด3จุดที่ผมได้กล่าวไว้ เมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นนะครับ ในปี 2570 เรามีเป้าหมายให้ผู้เสียชีวิตลดน้อยลงเหลือเท่าไหร่ครับ12 คนต่อ 100,000 ประชากรหรือว่าให้เหลือ 8,000 กว่าคนนะครับในปี 2547 ตามยุทธศาสตร์ของชาติเพราะฉะนั้นนะครับเป้าหมายในปี 2564 ผู้เสียชีวิต ท่านตั้งไว้เท่าไหร่ครับ25 คน ต่อประชากร 100,000 มีผู้เสียชีวิต 16,497 คน นี่คือตั้งไว้นะครับ ปรากฏว่า พอถึงเวลาจริงตายเพิ่มครับ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 25.9 ท่านตั้งไว้ 25 แต่มีผู้เสียชีวิตจริงๆ 25.9 เกือบ 1 คนต่อประชากร 100,000 เสียไปชีวิตเท่าไหร่ครับ 16,957 คน เกินมาตรฐานครับ เกินมาเท่าไหร่ครับ 463 คน นี่คือสิ่งที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายขอเป็นกำลังใจให้กับกองทุนอนุมัติโครงการให้ทั่วถึงนะครับ เข้าไปยังกลุ่มเป้าหมายเสี่ยงอุบัติเหตุ และการจัดเก็บรายได้จากการประมูลป้ายขอให้ท่านไปรีบดำเนินการให้เข้าเป้า 100% เพราะนี่คือเป็นรายได้หลักของพวกท่าน ก็ขอฝากไว้โอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ